ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ มีการบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ นายทศพร เผื่อนอุดม นายอำเภอเมืองราชบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนรับวัคซีนของอำเภอเมืองราชบุรี ในลำดับคิวที่ หนึ่งถึงห้าร้อย และเจ้าหน้าที่ด่านหน้านะคะ อาทิบุคลากรทางการศึกษา เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นต้น ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนโรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรี วัคซีนที่ได้รับนะคะ มีทั้งแอสตราเซเนกาและซีโนแวค มีเป้าหมายการฉีดวัคซีนให้ประชาชนจำนวน หนึ่งพัน คน โดยนายอำเภอเมืองราชบุรีนะคะ ได้กล่าวว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองราชบุรี มีการแบ่งกลุ่มประชาชนมารับวัคซีนเป็นช่วงๆ ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย เพื่อป้องกันการรับบริการที่แออัด ซึ่งประชาชนต่างพอใจในการเข้าให้บริการในครั้งนี้นะคะ ขณะที่การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาของอำเภอเมืองราชบุรี ยังไม่พบผู้ที่มีอาการข้างเคียงรุนแรงแต่อย่างใดค่ะ